สวัสดีครับ จะแวะก็แวะชาแนลมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปหว่านแหครับ มาดักมองครับ วันนี้เซียนคิกมาดักมองครับนี่
เขาจะหาว่ากูกินหลายทางนี่
<laughs> ดูครับว่าวันนี้จะมีปลาไหม
น้ำตัวเขาว่าน้ำเพิ่งมา
น้ำเพิ่งมาครับ เลยมาใส่มองครับ บรรยากาศดีดีครับนี่
นี่ส่งลูกพี่ลงประกวด
เสียงเซียนแทนว่าส่งลูกพี่ลงเองเลย เซียนแทนนั่งลุ้นครับวันนี้ น้ำกำลังมาครับ น้ำเพียบเลย เซียนแทนนั่งลุ้นครับ เซียนแทน บรรยากาศสวยๆ ครับ บรรยากาศสวย กล้วยก็มีแต่งามครับ หนองอย่างงามเลยครับ น้ำเต็มห้วยเลยครับ มีหัวปลีกล้วยด้วยครับนี่ ทำกับข้าวเนาะ น้ำใสด้วยครับ มีกระท่อมกลางฝั่งห้วยเลยครับนี่ บรรยากาศดีดี